กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขกับแม่เลียนครับท่านผู้ชมผมยินข่าวว่ามีผีเจ้าที่มาบอกเลขครับ ผีเจ้าที่นี่บนผีหน้าได้ครับบนผีหน้าหัวหยอง เป็นผีเจ้าที่อยู่กรุงเทพครับ ผีอยู่กรุงเทพบอกเองเลยครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านแม่เลียนเนาะครับเนาะหม่องเพิ่นไปเฮ็ดงานแม่เลียนนี่ก็บ่ทันได้ลงมาบ้านครับยังบ่ทันได้กลับบ้านเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงนี่ก็ได้โทรหาแม่เลียนครับเป็นเลขสามโตวครับ ผีอยู่กรุงเทพมาบอกสามโตวครับเด็ดๆฝันเมื่อคืนนี่ครับเพิ่นว่า ไปรับชมรับฟังกันครับว่าแม่เลียนสิบอกเลขสามตัวตัวใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยบ่คันได้ลงมาบ่ครับคุณแม่
บ่ยังบ่ทันได้ลงไปเทื่อ
อืมครับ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 ฝันดีบ่แม่งวดนี่ฝันดีบ่ครับ
งวดนี้ฝัน แต่ว่าฝันดีอยู่ฝันว่าอันมันเจ้าที่เป็นอยู่นี่น่ะ
อยู่ไสครับคุณแม่
เพิ่นมาบอก เจ้าที่เพิ่นมาบอก
โอ้ผีหน้านั่นบ่ครับ
ฝัน บ่บ่ฝันว่าเจ้าที่อยู่นี่ล่ะอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ
โอ้เจ้าที่อยู่กรุงเทพ
แม่น
ครับครับ ฝันว่าจังไดเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับเพิ่นก็ถามหาแม่เลียนอยู่
ฝันว่าเจ้าที่เพิ่น อันนั้นเนาะคนว่านอนอยู่เพิ่นย่างเข้ามาเพิ่นย่างเข้ามาในห้อง
ครับ
เพิ่นย่างเข้ามาในห้องเพิ่นมาบอกเพิ่นบ่ได้นุ่งเสื้อ
ปาโตมาเลย
เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงเพิ่นนุ่งตั้งแต่ผ้าถุงแบบโบราณนั่นน่ะเพิ่นนุ่งผ้าถุงเก่าเพิ่นเพิ่นย่างเข้ามา
โอ้ครับครับ
เสื้อบ่ใส่คนสูงใหญ่ร่างกระดูกใหญ่
ครับ
แต่ว่าผมเพิ่นสั้นๆดอก
ครับ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
เพิ่นว่า แม่นเป็นผู้หญิง
ครับ
เพิ่นย่างเข้ามาเพิ่นมาบอกเพิ่นว่า สี่แปดสองเด้อเพิ่นว่า เพิ่นย่างเข้ามาบอก
เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับ
แม่นเพิ่นเว้าที่แรกน่ะเพิ่นมา อันนี้มากดเตียง เพิ่นว่านอนอยู่เพิ่นมากดปาบลูกก็งวกแนมเบิ่งเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ด อันนี้แนมเบิ่งเพิ่นเพราะว่าบัดเพิ่นสิย่างออกไปเพิ่นว่า ซื้อเอา เลขเด้อเพิ่นว่า สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
เออ
โอ้ครับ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 คุณแม่ จั่งใดอีกครับคุณแม่
เพิ่นบอกเลขเพิ่นก็ย่างออกไปที่ก็ตกใจเนาะว่าโอ้ยว่า เสื้อเพิ่นก็บ่ได้นุ่งได้เพิ่นย่างเข้ามานั่น
ครับครับครับ
นอนอยู่ข้างในเพิ่นมากดสวงเบิดแห้งแล้วจน สะดุ้งขึ้น
ครับ
แต่ในความฝันนั่นจนสะดุ้งขึ้นงวกแนมเบิ่งเพิ่นก็เห็นชัดดี
ครับ
คนผู้บักใหญ่ร่างสูงแต่ว่าเสื้อบ่ได้นุ่งนุ่งแต่ผ้าถุงผ้าถุงโบราณน่ะนะผ้าถุงเก่าๆเพิ่น
ครับครับคุณแม่ครับผม อ่าคุณแม่ผีหน้ามาหาบ่ครับ
บ่บ่บ่ผีนาบ่ได้มาเลย
มิดเลยบ่
เออเพิ่นมาบ่ได้บ่หรือจังไดก็บ่ฮู้หรือแบบใดหรือจังได
สงสัยอาจสิมาบ่ได้เดะคุณแม่ผมว่า เนาะ
เมื่อนั้น เขามาเพิ่นห้ามอยู่ที่เพิ่นว่าห้ามห้ามห้ามบ่ให้เขามาเด้อเพิ่นว่า
โอ้เจ้าที่อยู่กรุงเทพแม่นบ่ว่า
เออสองผัวเมียเพิ่นก็ย่างออกไปแล้วเขามาบ่ได้แล้วก็เลยว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อ
ครับ
ซื้อเอาตัวเก่าเด้อเพิ่นก็บอกไปจังซั่น
โอ
เพิ่น้ก็ย่าง
ครับครับ
ไปงวดก่อนน่ะ
ครับ
เพิ่นเขามาบ่ได้เพิ่นว่า
ครับ
จังหวัดนี้เพิ่นมาบอกแล้วอันเจ้าที่เพิ่นนั่นแหละมาบอกเจ้าที่อยู่นี่ล่ะ
เจ้าที่อยู่กรุงเทพเลยเนาะครับเนาะ
ที่กรุงเทพนี่เป็น้เป็นผู้หญิงบ่นุ่งเสื้อ
โอ ครับครับ อืม ครับลองเบิ่งบาดนี้
นุ่งแต่ผ้าถุงคนโบราณนั่นน่ะบ่บ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งแต่ผ้าถุงเพิ่นมาผ้าถุงเก่าๆดอก
ครับ
ผ้าถุงสิ้นสั้นเพิ่นนั่นเพิ่นมากดตวงแล้วเพิ่นก็ แนมเบิ่งเพิ่นบัดเพิ่นสิย่างออกไปเพิ่นก็บอกเลขสี่แปดสองเพิ่นว่า
สี่แปดสองเนาะ
แม่น
ครับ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  โอ้ขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆเด้อครับ ที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆบ่าวแอมเราทงกับ เอฟ ซี เนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้า
งวดนี้แก้มือเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้า
ครับผมเพราะว่าผีหน้าบ่มาบอก เจ้าที่อยู่กรุงเทพเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออมื้อนี้เจ้าที่กรุงเทพที่เมื่อคืนนี่เองฝัน
โอ้เมื่อคืนนี่บ่ครับ
เออฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นมากด้
โอ ครับครับครับ
เพิ่นย่างไปเพิ่นก็บอกเลย
สองตัวมีอยู่บ่คุณแม่
บ่เพิ่นบอกตั้งแต่สามโตสี่แปดสอง
โอ้ สี่แปดสองก็ตัดกันเล่นนำเนาะ ครับผม
แม่น
โอ้ครับครับครับขอบพระคุณคุณแม่เรียนได้หลายครับ ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ
จ้าจ้า
เอฟ ซี กับบ่าวแอมครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมครับผม ครับผมท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขครับก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขบ่าวแอมเราทงนี่ได้มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เลียนครับ เป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่กรุงเทพมาบอกเลขสามตัวเนาะครับเนาะเอามือมาจกสวงว่าซั่นครับท่านผู้ชม มือมาจกสวงมาปลุก เป็นผู้หญิงผมสั้นคนโบราณ บอกเลขสามตัวสี่แปดสองสี่แปดสองครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ แต่ผีหน้านี่บ่มาบอกครับท่านผู้ชมอาจจะเข้ามาบ่ได้ก็ได้ โดนเจ้าที่เจ้าทางกันไว้เนาะครับเนาะโดนผีอยู่กรุงเทพบ่ให้เข้ามาก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ประธามีโชคใหญ่กับแม่เลียนเนาะครับเนาะ ผีหน้าเพิ่นเข้ามาบ่ได้ผีอยู่กรุงเทพ มาแก้มือให้ครับงวดนี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชม สี่แปดสอง สี่แปดสองครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ